สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ เจ็ด เมษายน และดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปจับตามาตรการภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง วันนี้ตลาดหุ้นไต้หวันดิ่งเหวร่วงกราวรูด สองพัน กว่าจุด รวมถึงหุ้นของ ที เอส เอ็ม ซี ยักษ์ใหญ่ของวงการเซมิคอนดักเตอร์โลกด้วย แต่ทีมเศรษฐกิจของทำเนียบขาวย้ำว่ามาตรการนี้จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนี้อย่างแน่นอน ทรัมป์ยังอวดว่ามาตรการภาษีของเขาคือยาขนาดเอก
เมื่อวานนี้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
So if you look at that,
เผยขณะเดินทางกลับกรุงวอชิงตันดีซีว่า
China, first row, China,
นโยบายภาษีศุลกากรต่างตอบแทนเป็นยาขนานเอกสำหรับการจัดระเบียบตลาด
sixty-seven percent. I don't want anything to go down, but sometimes you have to take medicine to fix something.
นโยบายภาษีของทรัมป์ทำให้ตลาดเศรษฐกิจโลกปั่นป่วน โดยดัชนีหุ้นสหรัฐร่วงลงอย่างหนักติดต่อกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ทำเนียบขาวยืนยันว่าปัจจุบันมีมากกว่า ห้าสิบ ประเทศที่ติดต่อมาเพื่อขอเจรจากับสหรัฐวันนี้ตลาดหุ้นไต้หวันเปิดตลาดด้วยการปรับตัวลดลงอย่างหนัก โดยดัชนีหุ้นไต้หวันร่วงลงมากกว่า สองพัน จุด หรือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ รวมถึงหุ้นของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ โดยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงจนถึงจุดต่ำสุดที่ต้องหยุดการซื้อขายชั่วคราวทันทีที่เปิดตลาด นอกจากนี้ค่าเงินเหรียญไต้หวันอ่อนค่าลง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เหรียญ เป็น สามสิบสามจุดสองสองแปด เหรียญไต้หวันต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบกว่า เก้า ปี
谈判关税可以从比照美加墨自贸协定，从台美双方零关税开始谈起。
อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันได้เปิดเผย ห้า กลยุทธ์ในการรับมือ โดยย้ำว่าจะไม่ใช้มาตรการตอบโต้ทางภาษี และจะเริ่มเจรจากับสหรัฐเพื่อนำไปสู่การปรับลดอัตราภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาทางการค้าอื่นๆที่สั่งสมมานาน โดยหวังว่าการเจรจาจะเป็นไปด้วยความราบรื่น
คุณผู้ชมคะหลังโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศใช้มาตรการภาษีศุลกากรต่างตอบแทนกับทุกประเทศ ส่งผลให้เกิดกระแสการประท้วงต่อต้านขึ้นทั่วโลก อาทิในอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนี นอกจากนี้ในสหรัฐเองก็มีการชุมนุมประท้วงนโยบายต่างๆของโดนัลด์ทรัมป์ทั่วประเทศด้วยเช่นกัน ผู้ที่มาร่วมชุมนุมประท้วงบางคนนั่งบางคนยืน พร้อมชูป้ายประท้วงอยู่กลางลานกว้างที่กรุงวอชิงตันดีซีโดยเมื่อวันที่ ห้า เมษายนตามเวลาท้องถิ่น ชาวอเมริกันกว่า ห้าพัน คนรวมตัวกัน เพื่อคัดค้านมาตรการภาษีศุลกากรต่างตอบแทนของโดนัลด์ทรัมป์ นอกจากที่กรุงวอชิงตันดีซีแล้วยังมีการชุมนุมประท้วงในอีกหลายพื้นที่ อาทินครชิคาโกและนครนิวยอร์กเป็นต้น การประท้วงลุกลามไปยังประเทศต่างๆ เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี โปรตุเกส และอินเดีย กลายเป็นการประท้วงทั่วโลกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ทรัมป์กลับสู่ทำเนียบขาวด้านโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลเมื่อวันที่ ห้า เมษายนระบุว่าการปฏิวัติทางเศรษฐกิจของตนในครั้งนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ หวังว่าประชาชนจะยืนหยัดสนับสนุนเขาจนถึงที่สุด เนื่องจากมีแรงงานต่างชาติหลบหนีจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ภูเขาของไต้หวัน สถานีตำรวจเมืองหนันโถจึงระดมกำลังตำรวจนับร้อยนายออกปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่เข้าตรวจสอบที่พักแรงงานบนภูเขาแบบปูพรมมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งรวบตัวแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายที่เป็นชาวเวียดนามชาว Indonesia และชาวไทยได้รวม ยี่สิบเอ็ด คน
ในช่วงกลางดึกตำรวจระดมกำลังบุกหอพักคนงานในพื้นที่ภูเขาตำบลชินอี้เมืองหนานโถขณะผู้ที่อยู่ในบ้านยังไม่ทันตั้งตัว
好了，不要跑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 了，蹲下，蹲下，
ตำรวจพังประตูเพื่อตรวจค้นทีละห้องขณะที่สองคนบนเตียงตกใจจนทำตัวไม่ถูก
蹲下，蹲下，我爱查某。警察，警察，蹲下，
ตำรวจจับกุมแรงงานต่างชาติที่ขาดการติดต่อและอาศัยอยู่ในไต้หวันเกินกำหนดได้ถึงแปดรายจากหอพักคนงานแห่งนี้โดยสถานีตำรวจชินอี้เมืองหนานโถระบุว่าเนื่องจากพื้นที่ภายใต้การดูแลกว้างขวางและมีป่าเขามากจึงมักมีแรงงานต่างชาติที่ขาดการติดต่อมาซ่อนตัวอยู่ในหอพักคนงานและช่วยเหลือกลุ่มอาชญากรรมทำงานผิดกฎหมาย
蹲下，出来，开门。
动员分局警力计一百五十五人次，逐一清查辖内各山区林道草工鸟域一百处，共计查获外籍失联及逾期移工二十二人。
ตำรวจจับกุมแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายจากหลายประเทศทั้งไทยเวียดนามและ Indonesia โดยทั้งหมดถูกส่งตัวไปยังทีมเฉพาะกิจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนานโถเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมแล้วและจะมีการติดตามผู้ที่อยู่เบื้องหลังและมีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป
ไปดูเหตุการณ์น่าหวาดเสียวที่เกิดขึ้นบนรถไฟด่วนทาโรโกะเมื่อคืนวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมากันค่ะชายคนหนึ่งโดยสารรถไฟขบวนนี้แต่เมื่อถึงสถานีหนานกังได้ลงจากรถไปซื้อของแต่เขากลับขึ้นรถไม่ทันจึงกระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ที่จุดเชื่อมต่อระหว่างโบกี้รถไฟด้านนอกซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายการรถไฟมีโทษปรับสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ ขบวนรถไฟชะลอความเร็วลงภาพจากกล้องวงจรปิดพบความผิดปกติที่จุดเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารรถไฟมีร่างของชายคนหนึ่งเกาะเกี่ยวอยู่พนักงานการรถไฟไต้หวันจึงสั่งให้ขบวนรถไฟหยุดรถกระทันหันเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ ห้า เมษายนชายคนหนึ่งโดยสารรถไฟด่วนทาโรโกะแต่เมื่อถึงสถานีหนานกังได้ลงจากรถไปซื้อของแต่กลับขึ้นรถไม่ทันจึงกระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ที่จุดเชื่อมต่อระหว่างโบกี้รถไฟด้านนอกซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายการรถไฟต้องระวังโทษปรับสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ คุณผู้ชมคะแม้เพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงมาหมาดๆแต่เนื่องจากเดือนเมษายนนั้นเป็นช่วงการเกณฑ์ทหารประจำปีของไทยในปีนี้ยังคงดำเนินการตามปกติค่ะบรรยากาศการจับใบดำใบแดงและนางฟ้าเกณฑ์ทหารยังคงเป็นสีสันและเป็นจุดสนใจของผู้คน
เมื่อเข้าสู่ช่วงใกล้สงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงการเกณฑ์ทหารประจำปีบรรยากาศการจับใบดำใบแดงก็กลับมาอีกครั้งหนุ่มๆหลายคนถือหมายเรียกเข้ารายงานตัวตามกฎหมายนอกจากการลุ้นใบดำใบแดง
Boys or ladyboys.
แล้วนางฟ้า
Exemption on the ground regarding concern of a misshapen chest.
เกณฑ์ทหารก็เป็นอีก หนึ่งสีสันของทุกปี อย่างน้องเสื้อขาววัย ยี่สิบสาม ปีผู้นี้มายื่นขอยกเว้นการเกณฑ์ทหารเป็นครั้งที่สามแล้ว
คือวันนี้ค่ะจะเข้ามา
รับตรวจเลือกค่ะ แต่ว่าสองปีที่ผ่านมาค่ะ เป็นผ่อนผันแต่ว่าปีนี้ค่ะพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่ามีหลักฐานทางการแพทย์มายื่นให้
ส่วนน้องเสื้อดำวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มายื่นขอผ่อนผันเป็นปีแรก กล่าวว่าหากเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องเข้ารับราชการทหารก็พร้อมที่จะยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่ง อย่างไรก็ตามข่าวเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกองทัพ ซึ่งนำมาซึ่งการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ และด้วยความเสี่ยงที่อาจต้องไปรบจริงๆ ทำให้หลายคนกลัวการเข้าเกณฑ์ทหาร ส่งผลให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีเสียงเรียกร้องให้ยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่เสริมหน้าอกหรือแปลงเพศและมีใบรับรองจากจิตแพทย์ยืนยันว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด จะถูกจัดอยู่ในจำพวกที่สอง ซึ่งจะได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหาร ส่วนผู้ที่ไม่มีใบรับรองแพทย์จะถูกจัดอยู่ในจำพวกที่สาม คือสามารถยื่นขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารได้ โดยคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของดอกซากุระที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ